But it's absolute, abs.
อ่ามาก็สวัสดีทางการและไม่เป็นทางการ วันนี้ก็อยากจะเอาโปรโมชั่นดีๆมาฝากลูกค้าทุกๆท่าน พอดีตอนนี้กำลังขับรถไปส่งรถที่จังหวัดโคราช เอ่อรถ Attrage นะคะ ก็เลยอยากจะมาบอกฝากโปรโมชั่นเพื่อนๆทุกคนหรือลูกค้าทุกๆท่าน ก็โปรอันนี้แค่ประมาณ สี่พันเก้าร้อย บาทเอง ดาวน์ สี่พันเก้าร้อย บาท ผ่อนอยู่แค่ เจ็ดพันห้าร้อย แต่สิ่งที่จะอยากจะบอกก็คือมันแถมชุดแต่งโปรเนี้ยอย่างเด็ด โปรเฉพาะเดือนนี้เลยแถมชุดแต่ง ถ้าเป็น Mirage ถ้าเป็น Mirage ก็เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย เท่ากัน ก็จะดาว สี่พันเก้าร้อย บาท แถมชุดแต่งเหมือนกัน แต่ Mirage จะผ่อนถูกกว่า Attrage นะคะ Mirage จะผ่อนอยู่แค่ประมาณ เจ็ดพันสามร้อย อยากจะให้ลูกค้าทุกๆท่านได้โปรนี้จริงๆ เพราะว่ามันคุ้มมากๆ แล้วก็ช่วงนี้น้ำมันแพง ก็ Attrage Mirage จะประหยัดน้ำมันอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลลิตร เหมาะสำหรับผู้ที่ขับขี่มากๆ อันนี้เนี่ยเราเติมมาแค่ ห้าร้อย บาทเอง เราเติมมา ห้าร้อย บาทส่งรถนี่ยังไม่หมดเลย จะถึงบ้านลูกค้าแล้ว ก็ยังไงวันนี้มาฝากโปร แต่เดี๋ยวจะพาไปชมกันว่ารถที่แพรแต่งมาวันเนี้ยกับเงินดาวน์เล็กๆน้อยๆ สี่พันเก้าร้อย บาทเนี่ยว่ามันจะแจ่มขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลย